ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง SATANG MEDIA ช่อง SATANG MEDIA ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวจริงประจำวันที่ 18 เมษายน 2566 นะครับ วันนี้มีการโอนเงินช่วยเหลือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรายเก่านะครับ ซึ่งเงินนี้กดเป็นเงินสดได้มาดูกันว่าเป็นเงินอะไรบ้างนะครับ จะบอกว่าในวันนี้นะครับ คนที่มีบัตรคนจนรายเก่าและไปลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟ วันนี้จะได้รับเงินเข้าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการนะครับ ซึ่งเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟและสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ครับสำหรับในรอบนี้นะครับเป็นการคืนค่าน้ำค่าไฟที่สามารถใช้สิทธิ์ในรอบใบแจ้งหนี้เดือนมีนาคม 2566 ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ โดยสามารถไปชำระได้นะครับจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ แล้วจะได้รับเงินคืนผ่าน e-money ภายในเดือนพฤษภาคมปีนี้นั่นเองนะครับสำหรับเงินตรงนี้นะครับไปกดได้ที่ตู้ ATM กรุงไทยถ้าหากว่าคุณประสงค์จะใช้ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช้นะครับเงินสามารถใช้ได้ในบัตรถึงวันที่ 27 กันยายน หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัตรคนจนรายเก่าแล้วก็ได้รับสิทธิ์เข้าบัตรประชาชนเนี่ย หากเลยวันที่ 27 กันยายนนะครับ เงินสดตรงนี้นะครับจะโอนเข้าพร้อมเพย์แทน แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีบัตรรายเก่าแต่ไม่ผ่านรอบใหม่นะครับเงินหลังจากวันที่ 27 กันยายนนี้จะส่งคืนไปยังกระทรวงการคลังนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วใครที่ มีแผนว่าจะใช้เงินก็สามารถกดออกมาใช้ได้เลย หรือว่าจะไปรูดซื้อสินค้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีแผนสามารถเก็บไว้ถึงวันที่ 27 กันยายนนี้นั่นเองครับ หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่อง SATANG MEDIA ด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube บริการนี้ส่งข่าวให้ฟรีไม่คิดตังค์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 082-517-1297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ